เราก็มาถึงศาลานะครับ บริเวณลานบริเวณเกาะโพนะครับ เดินมาแล้วประมาณหนึ่งกิโลเมตรกว่าๆนี่คือบรรยากาศของหนองหานนะครับ จุดชมวิว ดอนโพ ลมแรงมากครับ นู่นครับที่เราเดินมาไกลๆลิบๆนู่น นะครับบรรยากาศโดยรอบ นี่ถ้า ช่วงเป็น ช่วงหน้าดอกบัวบานเต็ม คงจะสวยงามน่าดูนะครับ เพราะมีแต่ดอกบัวหลวงทั้งนั้นเลย สวยงามจริงๆครับ พักผ่อนหย่อนใจคุ้มค่ามากครับ ครับโดยรอบตรงนี้จะเป็น อันนี้ก็คือเกาะโพนะครับเกาะ เกาะโพ ยังไงผมก็ไม่รู้เป็นยังไงนะครับเพราะผมก็ไม่ใช่คนพื้นที่เขตนี้ด้วย อ่าที่เห็นอยู่ไกลๆนู่นก็คือ ชาวบ้านนะครับทำงานประมงโอ้ลมแรงมากครับลมแรงแรงจริงๆ นี่ครับดูสายน้ำดูลมที่แรง สุดยอดครับลมแรง โอ้ไม่น่ามาเขียนเลย การบอกรักด้วย จุดจุดมักจุดจุดเด้อจุดจุดจุดมักจุดจุดจุดเด้อโอ้ย มาเขียนอะไรกันเสียบรรยากาศหมดเลยครับพื้นที่ดีๆจำเอาไว้นะครับเวลามาเที่ยว อย่าได้ทำการขีดเขียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือสิ่งปลูกสร้างก็ตาม มันดูไม่สวยครับ เสียบรรยากาศหมดตอนนี้เรามาชมวิวดีกว่าครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ในคลิปต่อไปก็อาจจะเดินเข้าเที่ยวภายในเกาะดอนโพนะครับหรือว่าดอนเกาะโพ โอเคครับ